เรื่องราวในหลักคำสอนและพันธสัญญา บทที่ 5 โจเซฟ สมิธและออลิเวอร์ คาวเดอรี โจเซฟและเอมมา สมิธอาศัยอยู่ในฟาร์มเล็กๆ ใกล้กับฮาร์โมนี รัฐเพนซิลเวเนีย บิดาของโจเซฟมาเยี่ยมพวกเขา ทั้งสองดีใจที่ได้พบท่าน บิดาของโจเซฟเป็นคนดี พระเยซูประทานการเปิดเผยสำหรับบิดาของท่านแก่โจเซฟ การเปิดเผยบอกวิธีที่ผู้คนสามารถช่วยพระเยซูได้ พวกเขาควรรักพระเยซู พวกเขาควรทำงานหนักเพื่อสั่งสอนพระกิตติคุณ พวกเขาควรรักและช่วยเหลือผู้อื่น ผู้ที่ต้องการช่วยพระเยซูควรสวดอ้อนวอนและมีศรัทธาเช่นกัน พระเยซูตรัสว่าผู้ที่ช่วยพระองค์จะได้รับพร บิดาของโจเซฟกลับบ้านและพยายามทำสิ่งที่พระเยซูทรงบอกให้ท่านทำ ท่านแบ่งปันพระกิตติคุณกับหลายคนที่เป็นสมาชิกในครอบครัวท่าน โจเซฟต้องทำงานในฟาร์มของท่าน ท่านต้องแปลแผ่นจารึกทองคำเช่นกัน ท่านมีงานมากเกินกว่าจะทำเพียงคนเดียว ดังนั้นท่านจึงสวดอ้อนวอนและทูลขอความช่วยเหลือจากพระบิดาบนสวรรค์ พระบิดาบนสวรรค์ทรงตอบคำสวดอ้อนวอนของโจเซฟ พระองค์ทรงส่งชายผู้หนึ่งชื่อออลิเวอร์ คาวเดอรีมาหาโจเซฟ ออลิเวอร์ต้องการรู้เกี่ยวกับแผ่นจารึกทองคำ โจเซฟบอกเกี่ยวกับเทพโมโรนาย แผ่นจารึก และพระคัมภีร์ mormon ออลิเวอร์เชื่อโจเซฟและกล่าวว่าเขาจะช่วยโจเซฟแปลแผ่นจารึกทองคำ ขณะที่โจเซฟอ่านออกเสียง ออลิเวอร์จะเขียนคำเหล่านั้นลงบนกระดาษ โจเซฟและออลิเวอร์ทำงานหนัก พระเยซูทรงสอนหลายสิ่งให้โจเซฟและออลิเวอร์ พระองค์ตรัสว่าพวกเขาควรแสวงหาปัญญาและชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่ความร่ำรวย พระองค์ยังตรัสอีกด้วยว่าพวกเขาควรเรียนรู้เกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้าและช่วยให้ผู้คนเรียนรู้พระกิตติคุณ พวกเขาควรมีศรัทธาและทำสิ่งที่ดี หากพวกเขาทำ พวกเขาก็จะได้อยู่กับพระบิดาบนสวรรค์ตลอดไป พระเยซูตรัสว่าออลิเวอร์ควรเป็นเพื่อนของโจเซฟเสมอและช่วยเหลือเขาในยามยากลำบาก พระเยซูตรัสด้วยว่าออลิเวอร์สามารถเรียนรู้การแปลเหมือนกับโจเซฟ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงช่วยออลิเวอร์แปล หากออลิเวอร์มีศรัทธาเพียงพอ ออลิเวอร์พยายามแปล เขาคิดว่าการแปลน่าจะง่าย แต่เขาทำไม่ได้ พระเยซูตรัสว่าออลิเวอร์ไม่ได้ทูลขอความช่วยเหลือจากพระผู้เป็นเจ้าด้วยวิธีที่ถูกต้อง พระเยซูทรงบอกโจเซฟ สมิธถึงวิธีที่ออลิเวอร์และคนอื่นๆทุกคนสามารถได้รับความช่วยเหลือจากพระผู้เป็นเจ้า เมื่อผู้คนต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาควรคิดไตร่ตรองว่าจะทำอย่างไร พวกเขาควรตัดสินใจว่าสิ่งที่พวกเขาคิดเป็นสิ่งถูกต้องที่จะทำ จากนั้นพวกเขาควรทูลถามพระผู้เป็นเจ้าว่าสิ่งนั้นถูกต้องหรือไม่ หากสิ่งนั้นถูกต้อง ในใจพวกเขาจะรู้สึกดี พวกเขาจะรู้ว่าถูกต้อง หากผิด ในใจพวกเขาจะรู้สึกไม่ดี ออลิเวอร์ไม่พยายามแปลพระคัมภีร์ mormon อีกต่อไป ในทางกลับกัน ท่านจดถ้อยคำขณะที่โจเซฟแปล พระเยซูตรัสว่าออลิเวอร์จะได้รับพรหากช่วยเหลือโจเซฟ